เราไม่รอช้าก้าวลงสู่ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณหมอของเราทั้งสองกันหน่อยครับผม ขอบคุณมากครับ เอาละครับก่อนที่คุณหมอของเราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดลงไป เดี๋ยวให้เวลาทำการไหว้ครูกันสักครู่หนึ่งครับผม ระลึกถึงครูบาอาจารย์กันเสียก่อนครับ นี่แหละครับ ศิษย์ต้องมีครู นักรู้ต้องมีอาจารย์ ศิษย์ที่ลืมครูไฉนจะอยู่ได้นานนะครับ ตัดสินใจคุณหมอของเราไม่รอช้าก้าวลงสู่น้ำสาดน้ำรุนกันเพียงเล็กน้อย มาเริ่มดูครับว่ารอบนี้คุณหมอท่านใดจะตกเป็นอาหารของจระเข้ครับผม ระหว่างคุณหมอของเราทั้งสองท่านสองคนครับ ให้เวลาคุณหมอเราคัดเลือกจระเข้กันเสียก่อนครับผม ไล่ตอนจระเข้ขึ้นไปบนกันเสียก่อนครับ
ตอนนั้นมันเชื่องอะ
ระวังนะจ้าคุณหมอจ้า
ดึงหางออกมาเลย
ให้เวลาคุณหมอเราคัดเลือกจระเข้กันเสียก่อนครับผม จระเข้ในบ่อมีมากมายหลายตัวกันเสียเหลือเกินครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนกันดี
ยักษ์ใหญ่มาแล้ว ยักษ์ใหญ่
คุณหมอเรามาเล่นกับจระเข้แบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับผม เพราะคุณหมอเราต้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วแหม ระวังกันด้วยนะจ๊ะคุณหมอจ้า นี่ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกหน่อย จระเข้เราขึ้นมาเป็นบางส่วนกันแล้วครับผม คุณหมอว่าแค่นี้ครับยังไม่พอเดี๋ยวจะพาขึ้นมาอีกเยอะๆได้โชว์หลายฉากหลายตอนกันเลยครับ
แม่ลองจับน้องเบียร์เบิ่ง
เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมฉากแรกกันดีกว่าครับผม ซึ่งฉากแรกในรอบนี้ครับคุณหมอครับบอกว่าสไลด์ไปกัดปากจระเข้กันบนบกครับ เอาจระเข้ตัวนี้กันเลยทีเดียวครับผม ตามครับลาไปคุณหมอซีโฟครับ โอเคโปรแกรม number one Mr. C4 Slide to get up crocodile มาแล้วก็สาดน้ำพื้นกันเพียงเล็กน้อยครับผม แล้วเรามาดูว่าใครจะกัดใครระหว่างคุณหมอกับจระเข้ตัวนี้ครับ
แม่ลงคลิปเหรอ
ว่าแล้วคุณหมอของเราก็ไม่รอช้าเดินตรงเข้าสุดสายกันแล้วจระเข้อ้าปากรออยู่ครับคุณหมอของเราก็ไม่รอช้าตัดสินใจนับ1 2 3ไปครับ นี่
You are listening to DJ กันนะจ๊ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างโอ้เยี่ยมกันเลยครับ การแสดงเราก็เริ่มเต้นหวาดเสียวกันขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปให้เวลาเขาเลือกเก้าอี้สักหนึ่งตัวกันเสียก่อนครับ ผม
You are listening to DJ กันนะจ๊ะ
ต่อไปครับตัวไหนไม่ดุไม่โหดไม่เอาขึ้นมาเล่นครับ
You are listening to DJ Gun นะจ๊ะ
เรามาต้อนจระเข้ขึ้นมาบนกันเชือกก่อนครับผม ลากขึ้นมานิดลากขึ้นมาอีกหน่อย
ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กปากยาวมากเลย
ครับฉากต่อไปครับเราไปคุณหมออนุเชษฐ์ครับผม ฉากนี้ครับคุณหมอครับบอกว่าเอาเป็นจระเข้ตัวนี้กันเลยครับ
แนมพี่แนม
ฉากนี้คุณหมอครับบอกว่าจำนำนิ้วทั้ง5นิ้วยัดเข้าปากจระเข้ตัวนี้กันเลยครับผมฉากนี้จะรอดปลอดภัยกันหรือเปล่า โอเคโปรแกรม number 2 Mr. K and put inside crocodile mouth เอาละครับมีกล้องรอเตรียมถ่ายกันได้เลยครับผมฉากต่อไปครับ ปากกว้างหน่อยสิจ้า อย่าเธอนะจ๊ะ เอาละครับมีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับฉากต่อไป จะอยู่รอดปลอดภัยกันหรือไม่หรือจะอยู่ครบกันหรือเปล่า
ไม่เห็น <laughs>
เอาละไม่เห็นไม่เป็นไรเราไปดูกันอีกครั้งอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่ต้องเด็ก
ครั้งแรกคุณหมอเราจะรอดปลอดภัยกันดีครับเดี๋ยวเรามาชมกันครั้งที่สองครับผม
โอ้
อยู่รอดปลอดภัยกันหรือไม่
แนมแนมแนม
ผ้าเหลืองมาเยอะมากเลยอะค่ะ
ครับอีกครั้งอีกรอบหนึ่งครับผม
แนมแนมแนม
แต่ครั้งแรกอาจจะดูไม่ทันไวเกินไปครับผม
ดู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 
เดี๋ยวดูกันครั้งที่สองครับ
อย่ากระพริบตานะคะทุกคน <laughs>
ช้าเกินไปแล้วคุณหมอ เมื่อกี้ไวไปนี่ช้าไป อ๋อ แวบฮะยังอีก ไปไหน อ้าวเอาละครับบอกจากคุณครับคุณช่างทีนะ
เสียงคน
หาไปลองบ้างที่จะต้องขา ครับเรามาดูคุณหมอตีโก้กันครับผม จะทำได้กันจะทำได้กันหรือเปล่า มีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับ ปากกว้างสิจ้าสักนิดแหม
พอแม่ยังปิด
อาไปหน่อย
เขาดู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 
ทำได้กันหรือเปล่า ตอนนี้คุณหมอเราจดจดจ้องจ้องกันอยู่แล้วครับ
อย่ากระพริบตานะคะทุกคน เออ เอ้ย
ขาดไหมคุณหมอ ยังอยู่ไปแล้วคุณหมอไปทางหลังโอ้คนละทางคนละทางเดี๋ยวเราไปขอเสียงตบมือแรงของเรากันหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ ครับฉากเมื่อสักครู่แค่จอจอยเส้นหวาดเสียวกันขนาดนี้แล้ว เรามาชมฉากต่อไปกันเลยครับ ฉากต่อไปเอาไปจระเข้ตัวนี้กันบ้างครับผม รับหน้าที่ในคุณหมออนุเชษฐ์อีกหนึ่งครั้งครับ ครับฉากต่อไปนะครับคุณหมอครับบอกว่า จะขอใช้แขนครับทั้งแขนครับผมล้วงเข้าไปในลำคอของจระเข้ตัวนี้ครับ โอเคโปรแกรม number 3 Mr. นเชษฐ์ Handshake inside crocodile มา เอาละครับมีกล้องเราเตรียมถ่ายกันได้เลยครับผม ไม่ใช่แค่จะจ่อกันเลยนะครับ แต่จะล้วงเข้าไปในลำคอของจระเข้กันเลยครับผม เราจะทำได้ครับจะรับปลอดภัยกันหรือเปล่า ถ้าไม่จะเกิดผิดพลาดมีหวังแขนขาดกันแน่นอนครับผม จากนั้นไม่ละช้าเปิดลำคอมาล้วงเข้าไป พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้ว เป็นไงบ้าง โอ้อยากเห็นนั่นอีกครั้งหนึ่งคุณหมอ โอ้ยครับอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค one more time ครับเดี๋ยวเรามาชมกันครั้งที่สองครับผม
You
ครั้งแรกเดี๋ยวรับปลอดภัยกันดีครับ
นะจ๊ะ
ครับฝั่งนั้นครับมีกล้องเราเตรียมถ่ายกันได้เลยครับผม อาจจะได้ช็อตเด็ดก็ครั้งนี้แหละครับ เวลาคุณหมอกำลังการศึกษากันแล้วนะครับผม การแสดงแบบนี้ครับรีบร้อนกันไม่ได้นะครับ
You are listening to DJ กันนะจ๊ะ
ดีครับคุณหมอจ๋า หมอลาคมครับ จดจดจ้องจ้องอยู่ต่อหน้าจระเข้กันแล้วจะทำได้หรือไม่ได้ จะรอดปลอดภัยกันหรือเปล่า ก่อนแล้วก็เปิดลำคอมาล้วงเข้าไป พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวลาดปลอดภัยกันดีขอเสียงตบมือให้กับเรากันหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ
ใจกันนะจ๊ะ
ตบมือตบมือตบมือ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าจากช้างพระพี่หมอตีโกกันบ้างครับ
Sing a song for the broken heart.
และฉากต่อไปครับคุณหมอของเราบอกว่าเอาจระเข้ตัวนี้กันดีกว่าครับผม ฉากนี้ครับคุณหมอของเราบอกว่าจะนำศีรษะครับยัดเข้าปากจระเข้กันเลยครับ โอเค มิสเตอร์ซีโบ Take put inside crocodile mouth มีกล้องเตรียมถ่ายกันได้และผ่านต่อผม ถ้าเกิดจระเข้งับลงมาครับโลมาไม่ต้องพูดครับส่งวัดอย่างเดียวครับผมเนนมารอจากคุณหมอจ่า แล้วก็ลากขอบคุณครับ บนซ้ายนิดบนขวาหน่อย ไม่เดียว ตัดสินใจ ยัดเข้าไปชูแวบ บายบาย พอแล้วคุณหมอพอแล้วอีกครั้งคุณหมอ รับอีกครั้งอีกรอบครับผม เราไปชมมาที่โกอีกครั้งหนึ่งครับผมทำการแสดงกันหรือเปล่าโอเค one more time take put inside โอเค โอ้ขอบคุณมากครับผมสำหรับรางวัลให้กับคุณหมอของเรามาครับ มาแบ่งกันคุณหมอ เนนอุตส่าห์ให้มา โอ้ขอบคุณมากครับผมสำหรับรางวัลครับ ครับเรามาดูกันอีกครั้งอีกรอบนึงครับผม100กับศีรษะครับผมจะคุ้มกันหรือไม่ ซ้ายนิดบนขวาหน่อย ตัดสินใจ ยัดเข้าไป บายบาย พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปขอเชิญผู้แสดงของเรากันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ เอาละครับการแสดงของเราจะไม่จบกันเพียงเท่านี้ครับผม แขกท่านใดครับเห็นคุณหมอของเราแสดงเป็นที่ถูกอกถูกใจครับ อยากจะมอบรางวัลกับนักแสดงของเรา โยนตรงลงสู่แสดงกันได้เลยครับผมซ้ายมือจากหมอจากยาวให้ด้วยจ้า อันนี้คุณหมอยาวไปคุณหมอขอบคุณครับผม นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือว่าเป็นเหรียญนะครับผมเรียกคุณหมอของเราไปรับกับมือของท่านกันได้เลยครับ โยนตรงลงสู่แสดงกันได้เลยครับผม ทดสอบทดลองผมหรือว่าปากจระเข้กันได้เลยครับ โอเค thank you very much 100 200 40 thank you นั่นแหละครับทดสอบทดลองความแม่นสำหรับข้อตารางกันได้แล้วปืนว่าปากจระเข้กันได้เลยครับผม เป็นจระเข้ครับนอนอ้าปากกว้างๆอยู่แบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าจะโยนเข้ากันได้ง่ายๆนะครับผม ถ้าเกิดท่านนะครับโยนเข้าปากจระเข้ที่ฐานกันด้วยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเลยครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับรางวัลให้กับคุณหมอเราทั้งสองท่านสองคนมาครับ นั่นแหละครับโยนตรงแสดงกันได้เลยครับผมเรียกคุณหมอของเราไปรับกับมือของท่านกันได้เลยครับ ที่โปรไฟล์ขอ ใช้มือผม ขอบคุณครับผม นั่นแหละครับเรียกคุณหมอเราไปรับกับมือของท่านกันได้เลยครับโอเค thank you very much 100 200 40 thank you ผมที่จะไคุณหมอเหยียบมานิดนึงจ้าเอาขอบคุณครับผม เอาละครับทดสอบทดลองทำแม่นทดลองทดลองกันได้เลยผมอย่าลืมเข้าปากจระเข้กันได้เลยครับ จระเข้ของเรานอนอ้าปากกว้างอยู่แบบนี้ครับผมไม่ใช่ว่าจะโยนเข้ากันได้ง่ายๆนะครับ เอาที่ด้านหลังคุณหมอ ถ้าเกิดว่าใครครับโยนเข้าปากจระเข้แล้วอธิษฐานกันด้วยนะครับผม โยนไปเข้าปากจระเข้ไม่เป็นรับรองครับอาจจะเข้าสักหนึ่งเหรียญก็เป็นไปได้นะครับ การแสดงของเรายังไม่จบการเพียงอย่าเพิ่งจากกันไปนะครับผม อยู่รอดูเราชมกันก่อนนะครับ ให้เวลาคุณหมอเรากันอีกสักรอบนึงครับผมก่อนที่จะมาพบมาชมฉากต่อไปนะครับ
Do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับรางวัลให้กับคุณหมอของเราทั้งสองท่านสองคนมาครับผม รางวัลที่ได้มาเดี๋ยวคุณหมอของเราจะนำไปฝากไว้ในปากจระเข้ให้นะครับผม อย่าลืมอธิษฐานกันด้วยนะครับ ให้เวลาคุณหมอของเรากันอีกสักนิดหนึ่งครับผม จะได้พบได้ชมฉากต่อไปกันแน่นอนครับ มีคนด้านหลังคุณหมอ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าครับผม ชมฉากต่อไปนะคุณหมอเอาไปจระเข้ตัวนี้กันบ้างครับ ฉากนี้ครับคุณหมอของเราบอกว่าจะขอโปรโมทที่นอนตาจระเข้ครับผม
พาเหรดมาเยอะมาก
โดยการขึ้นไปนอนบนหลังของจระเข้ตัวนี้ครับพรีเซนเตอร์โดยคุณหมอซีโฟครับผม ว่าแล้วคุณหมอของเราจับแต่งจระเข้กันสักเล็กน้อยครับจะนอนได้กันหรือไม่ ที่นอนตาจระเข้ ว่าแล้วไม่เราช้าเราจะทิ้งตัวลงมานอนกันแบบนี้ครับนี่เลยครับที่นอนตาจระเข้ครับสวยงามมากครับมีกล้องถ่ายกันได้เลยครับผม บายบายตั้งหาก เอาละครับมีกล้องถ่ายกันได้เลยครับผม ที่นอนตัวนี้ครับไม่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปครับมีที่นี่ครับที่นอนตาจระเข้ครับผม ของแท้ต้องที่ฟาร์มจระเข้สามพรานของเรานะครับ มีกล้องถ่ายกันได้เลยครับผม ขอถ่ายไว้กันนิดนึงก็ครับรู้สึกว่าเกล็ดเริ่มจะทิ่มหน้าท้องแล้วล่ะ โอ้ ไวๆ นะครับผม เอาละครับ การแสดงของเราก็จบเพียง การแสดงของเราก็จบเพียงครับ คุณหมอเราได้กล่าวเพียงเล็กน้อยครับผม ครับผม โอกาสหน้าโอกาสต่อไป เราคงจะได้พบกันอีกครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อ้าว ผมตามไปแล้ว
มันเอาเงินไปแล้ว
เอ๊ะ เอาเงินไปแล้ว ขายเงินเลย ไปดูช้างทีนี้